คู่จิ้นฟินเว่อร์เก้าต่อฮอร์โมน แจ้งเกิดพร้อมกันนะคะ จากซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นค่ะ เหล่าแฟนคลับเนี่ยก็ลุ้นกันสุดตัวเลยค่ะว่า อยากให้ต่อธนภพและเก้าสุภัสสราเนี่ยเป็นคู่จิ้นและคู่จริงนอกจอ จากบทสัมภาษณ์ที่เคยมีมานะคะ ต่อเนี่ยเขาก็กล่าวไว้ว่า คือจริงๆแล้วเราสองคนสนิทกันอยู่แล้ว พอรู้จักกันตั้งแต่ก่อนเล่นฮอร์โมนอีก และเก้าเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่รู้จักกันมานานแล้วค่ะ ส่วนตัวเก้าเองนะคะก็เคยให้สัมภาษณ์เช่นกันนะคะ บอกว่ามันไม่มีอะไรนอกจากนี้นะคะ คือเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันรู้จักกันมาตั้งแต่ต่อเนี่ยยังเป็นหัวเกรียนรอดออยู่เลยค่ะ ยังไม่เข้ามหาลัยเลย และจนตอนนี้เนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังแล้ว เขาก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ ส่วนต่อเองเนี่ยเขาก็มีแฟนเนาะ แต่เก้าเนี่ยก็ยังโสดอยู่จนณปัจจุบันปี 2566 นี้เลยค่ะ และความหล่อเท่และความแมนของต่อนะคะ เขาก็พูดไว้ดังนี้ค่ะ ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วคำจำกัดความของเพศหญิงเนี่ยอยากให้ทุกคนเข้าใจใหม่ว่าเก้าเนี่ยเขาเป็นเพศหญิงค่อนข้างเสียหาย แต่ผมเป็นผู้ชายพูดอะไรก็ได้โดนกระแสอะไรมันไม่ร้ายแรงเท่ากับผู้หญิงโดน คือบางครั้งเนี่ยก็อยากให้สงวนเอาไว้บ้าง หลายคนเนี่ยมองว่าทำไมผมถึงไม่กล้าพูด คือผมปกป้องในฐานะเพื่อน อันจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เห็นใจเก้า แต่ผมรู้สึกว่าทุกอย่างที่บางทีเป็นกระแสออกไปมันไม่ค่อยยุติธรรมกับเพศระหว่างเราคนละเพศกันเลยครับเนี่ยเห็นไหมคะ ความแมนของผู้ชายเนี่ย และความฟินในหนังเข้าไปอีก ก็ทำให้เรา FC เนี่ยยิ่งกรี๊ดหนักเข้าไปอีก แต่จริงๆแล้วเขาเป็นแค่เพื่อนกันนะคะทุกคน ส่วนใครคิดถึงความจิ้นของทั้งคู่นะคะ ก็กลับไปย้อนดูซีรีส์เรื่องฮอร์โมนหรือว่า O Negative กันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่แอดมินเนี่ยก็ค่อนข้างชอบนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของความครบรสของชีวิตวัยรุ่นจริงๆค่ะและตอนนี้นะคะเก้าเองเนี่ยเขาก็ทำช่อง YouTube นะคะ ส่วนต่อเนี่ยก็มีงานละครมากมายให้เราได้ติดตามกันเยอะแยะเลยค่ะ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจและติดตามเขาทั้งคู่กันด้วยนะคะ กับคู่จิ้นต่อเก้าฮอร์โมน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ MGR ออนไลน์ด้วยค่ะ